เฮ้ยพี่แต้มไปไหนอะ
แม่ไม่นั่งไปกับมันเหรอ
ถึงแล้วทุกคนตอนนี้ อยู่ที่ไหน ระบุที่ไหน
สังขะครับผม
สังขะ มาทำไมเนี่ย
มาเล่นน้ำครับ
นอนอยู่บ้านก็ดีแล้วขี่รถก็เหนื่อยเลย
มาลำบากกันครับขี่รถ เขาอย่างสูง
โอเคเดี๋ยวเราจะไปน้ำตกอะไรวะซองกะเรียง น้ำตกซองกะเรียนะครับ อันนี้ห้องที่เรามาเช่าอยู่ เดี๋ยว วันต่อไปเราจะไปที่สะพานมอญ ไปดูสาวพม่านะครับ โอเคทุกคนเราเดินทางไปที่น้ำตก กันก่อนนะครับ อุ้ยทุกคน ตอนนี้เราถึงที่น้ำตกซังกะเรียแล้วนะครับ อำเภอสังขะกาญจนบุรี ดูมีแพด้วย แพน่าเที่ยวมาก นี่อันนี้คน โอเคส่วนน้ำ
ตบมันให้เลยแต่ตั้ง สีละ
คุณลูกค้าเชิญแพไหนดีครับได้ว่างทุกแพเลยครับ
เอากลางๆว่าเดี๋ยวเราจะได้ไหลยาวหน่อย
โอเคครับผม
เรน
ยังไงพี่ น่าเลยนะน่าเลยปะ
น้ำน่าเล่นมากเลยครับ
โดดลงเลย จุ้มเลย
เดี๋ยวจะ
โอเคทุกคนเดี๋ยวเราเอาของลงก่อนนะครับเราจะทำการเอาแพ เดี๋ยวหาก่อนว่าจะเอาแพไหนดี
เราก็จะ
ยัง
ลืมไปนี่หว่าลืมโทรศัพท์
นี่ครับทุกคน โอ้ ไปชุดกล้องให้คนหนึ่ง
ต้องเอาห่วงยางไว้แล้วมันไหลจากลงมาครับ
บรรยากาศสวยดีนะ
เอาชุดมาไหมเนี่ย
ไม่พี่ โอเคทุกคนเราลงน้ำก่อน เทสก่อนเทสน้ำก่อนน้ำ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ อุ้ยน้ำโคตรเย็นเลย
เฮ้ยมึงทำอย่างนี้ไม่ถูกมึงต้องเอาเมียมึงไปด้วยก็คู่กันเลยดิ เฮ้ย ต้องเอาเมียมึงไปด้วยดิไอ้พิมพ์โดนลงไปเลย
มันลื่นมันลื่น
แน่จริงอ่ะ ให้20 บาทโดนลงไปเลย ใจไม่กล้าว่าโดนเลย
เดี๋ยวเอาไปเอาไปเอาไป ดูสัตว์ดินในน้ำดูเด็กๆในน้ำครับ เดี๋ยวเราจะลงน้ำอีกรอบหนึ่ง มันเย็นเลย เรื่อง ทุกคนดูน้ำดิ นี่ดูลูกพี่เราครับจะโดดน้ำโชว์ป่ะเนี่ย เฮ้ยจะโดดจากชุดนั้นเลยเหรอเอางั้นเลยเหรอ เฮ้ยพี่เป็นโคตรสุดอะ โดดใส่แพตับ จุกอะ เฮ้ยใจเย็นพี่ ตกมามันไม่คุ้มนะ เสียงสั่นนี่คือหนาวนะครับ อันนี้ก็ถือว่าน้ำลึกกว่าปกตินะครับ เพราะว่ามีฝน น้ำกำลังสวยเลยใสด้วย เดี๋ยวเราจะไปฝั่งนู้นกันดูนะครับฝั่งนู้น เดี๋ยวทุกคนเดี๋ยวเราพาเดินดูฝั่งนู้น ทุกคนดูเดินเข้ามาข้างในนะครับ โหบรรยากาศโคตรสวยน้ำอย่างใส นี่ครับทุกคน ดูดูดู ว้าวเห็นไหม เฮ้ย หินเยอะเกินเดินติดเปล่า โอ้มีไม้ใหญ่ด้วย ระวังลื่นนะพี่ พาทุกคนมาชมบรรยากาศข้างบนนะครับไม่ใช่ดิข้างในเราเข้ามาอีก เดินตีนเปล่ามาครับนี่จะเป็น โอ้ยสวย นี่ครับบรรยากาศรอบๆ <laughs> อุ้ย หน้ามันล่องแก่งมากเลยครับนี่ ลอดใต้ไม้มา ขึ้นไม้เหรอ โอเคทุกคนเราขึ้นไม้ขึ้นไม้ สักครู่ ฮะ แต่มันลึกไปหน่อยมันอยู่ไกลไปหน่อย เฮ้ย ดูน้ำอย่างใสครับ ติดขอบน้ำเลยยังไง น้ำตก สวยสวยดูน้ำอย่างใสอะทุกคนดู ผมกลัวลื่นมากเลย ต้องเดินเบาๆนะครับทุกคน เฮ้ย ดูน้ำดิน้ำแรง นู้นฝั่งนู้นอ่ะ พี่เอาไปนู้นไปอีก สุดแล้ว มันเดินได้ แต่ตรงนี้น้ำไม่โคตรแรงเลย เดี๋ยวนะ ไปดูน้ำเขาใส ดูดิ ดูวิว เอ้ย ตรงนี้แม่งน้ำโคตรใสเลย แต่เดินลำบากนะครับน้ำมันแรงเฮ้ย แล้วก็บวกกับเราหนาวแล้วด้วย สั่นเลยนะครับ มากับเพื่อนๆได้เลยนะครับตรงนี้ โทษทีครับลื่น โอเคตั้งหลักก่อนนิดนึงลื่นครับอยู่บนโขดหินนะตอนนี้ ได้อยู่ได้อยู่ เอ้ยกินยังสั่นมือสั่น ขออภัยที่พูดไม่เพราะครับต้องไปแล้ว ว่ายน้ำ ลื่นลื่นลื่น โอ้ยนี่โคตรใหญ่เลย ลื่นลื่นเดี๋ยวตั้งหลักก่อน นี่ครับทุกคน พาไปสำรวจ น้ำตก ของอะไรนะ ชื่อว่า สังกะเลียง น้ำตกสังกะเลียง อยู่ที่สังขะนะครับใครอยากมาได้เลย ก็จะมีแพแบบนี้ให้นั่งนะครับ หนาว เย็นเจี๊ยบ ไปยังไงต่อครับทุกคน ต้องไปฝั่งนี้ นี่ผมจะเดินไงวะ มันลื่นมากเลยทุกคนดูดิ มันจะใกล้น้ำ ยังไงทางไหน โอเคทางนี้ พี่พาผมมาทำไม มาสำรวจอะไรวะเนี่ย โอ้ยสวยครับทุกคนดูดิ ใจเย็นนะพี่ใจเย็นนะ น้ำมันแรงครับทุกคน มันดันขาเราปลิวเลยแล้วบวกกับหินลื่นเลย มันจะไปได้จริงเหรอพี่ ชัวร์นะ โอเค โอ้ยสี่สี่โอ้ยสี่สี่สี่ เดี๋ยวค่อยไป เราไม่รู้ว่าตรงไหนลึกตรงไหนตื้นเลยดิ ค่อยๆไป เฮ้ยนี่ทุกคน เราจะเดินไปจนสุดแพเรานะครับ ไป ไปเลยพี่ไปเลย เราไปน้ำมาแล้ว ทุกคน ไอ้รังหินนะ ตามแรง จะช็อต เฮ้ย เพื่อนมาถึงนี่แล้ว โอ้ย โคตรทรหดเลย กว่าจะถึงที่เราก็นู่นเลยเป็นหมดพอดีกล้องโกโปรผมอะ ลื่นลื่นลื่น ไอ้ลื่น โห สายสำรวจจริงเลย ดูน้ำ ไปนี่ ไปนี่ต่อทุกคนทางนี้ แล้วถ่ายเป็นช็อตๆไปนะ ไปตัดเอา ตรงนี้เป็นแบบหินนะครับ เข้ามาจากฝั่งนู้นนะผม ค่อยขยับมาเรื่อยๆครับ อาจจะเป็นหินแล้ว น้ำตรงนี้แรงสุดแล้ว หลังจากนั้นก็เป็นหินยาวเลย ไปครับทุกคน หนาวจริงๆเลย ชึบชึบ สายสำรวจ ครับมีน้ำอุ้ยตรงนี้ลื่นลื่น เฮ้ย โคตรสุดอะ ทางเงียบผิดนะ โอเคทุกคนมันจะเป็นน้ำแล้วตอนนี้ ช็อตเด็ดๆเยอะเลยลื่นล้ม แล้วจะเป็นไงวะน้ำมันแรงขนาดนี้ โอเคทุกคนเดี๋ยว ตะลุยก่อนแป๊บนึง ทุกคนเห็นอย่างนี้มันแรงมากเลยนะเนี่ยดูดิ มันซัดขาเราพิวเลยจังหวะเราก้าวอะ ก้าวเหยียบอะ เราต้องเหยียบเบาๆด้วย ไม่รู้หินเป็นไงเฮ้ย ขอบไหมพี่ ไปขอบไหม เฮ้ย แม่งเสียทรงอ่ะเสียทรงอ่ะตอนเนี้ย โอ้ย หินก็คนเยอะ จะไปอย่างเดียวเลย